เขาลงไว้บางทีเราก็อยากซื้อนะแต่ว่า บางทีเป็นคนที่เอ่องบบางคนนะงบ จำกัดไงเราก็เอออยากซื้อมาลองกินนะแต่ว่าเออเราต้อง ซื้อเสื้อผ้านักเรียนซื้อชุดนักเรียนให้ลูกด้วยนับเงินแล้วเอออาจจะไม่พอเราก็อยากจะประหยัดงบในกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ก็เลยลงให้เป็นสามตะกร้า สามตะกร้าเพื่อที่ จะได้เป็นตัวเลือกราคา สะดวกว่าใครงบ มีเท่าไหร่ก็ เหมาะสมกับตะกร้าไหนอะไรแบบนี้ก็เลือกได้ตามสบาย ตามสบายตามที่เราสะดวกเราสบายใจเนาะ เอออันนี้ อันนี้นะมีสามตะกร้าอีกอีกตะกร้าหนึ่งก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ่อสองแถมสองก็ได้กับสี่กล่องนะคะก็ อันนี้ไปลองดูสำหรับคนที่ เอ่อถ่ายยากถ่ายลำบากนะคะ อันนี้นะ